ได้จุดธูปเทียนเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ดิจิตอลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมพันตำรวจโทพุทธรักษ์อารยรังสี ประธานกรรมการคณะดำเนินการผ้าป่าสามัคคี เพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านน้อยกุดค้า พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ประชาชน ชาวบ้านน้อยกุดค้าหมู่เจ็ด และชาวบ้านตำบลเสมา และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน รู้สึกยินดีและซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้เกียรติมาเป็นประธาน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้อยกุดค้าในครั้งนี้ สืบเนื่องจากการที่ถนนภายในโรงเรียน นักเรียนคณะครูและประชาชนที่ใช้ในการสัญจรไปมามีสภาพเป็นถนนดินทำให้การเดินทางไม่สะดวกโดยเฉพาะ หน้าฤดูฝน จะเป็นโคลนเปื้อนและอาจทำให้เกิดอันตราย จากการสัญจรได้ โดยระยะทางดังกล่าว กว้างประมาณ สี่ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ใช้งบประมาณในการดำเนินการโครงการถนนคอนกรีตเสริมเหล็กประมาณ สี่แสน บาท ตลอดจนการดำเนินการจัดการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และพัฒนาเรื่องการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาที่ดี แต่ด้วยทางโรงเรียนขาดแคลนงบประมาณในการดำเนินการ จึงได้ปรึกษาหารือและมีแนวคิดหางบประมาณมาดำเนินการ จึงได้เดินทาง ไปกราบเรียนถึงปัญหาดังกล่าวอย่างพระท่าน จึงได้รับความเมตตาจากท่าน โดยท่านได้ปรารภในการดำเนินการ หางบประมาณดังกล่าวมาจัดการ โดยทำโครงการ จัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ในครั้งนี้เพื่อหางบประมาณมาดำเนินการตามโครงการดังกล่าว ถ้าหากการดำเนินการปรับปรุงถนนดังกล่าวและพัฒนาแหล่งการเรียนรู้เป็นไปด้วยความรวด เรียบร้อยด้วยดีและแล้วเสร็จจะทำให้การพัฒนาการสถานศึกษาและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน และเสริมสร้างให้มีคุณภาพที่การศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาที่ดีของชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประเสริฐ จันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้กล่าวเปิดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยกุดค้าและพบปะกับพี่น้องประชาชนต่อไปกราบเรียนเชิญครับ